กราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับกราบสวัสดีท่านพ่อพี่กราบสวัสดีลูกค้าใจดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามครับผม อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ ติดตั้งเทอร์โบชุดใหญ่ isuzu ร้อยห้าแรงครับผม นี่ครับผม อ่าตัวนี้ ชุดใหญ่ครับ มีเผา มีเทอร์โบแล้วก็มีเกจแยกครับเกจแยกผมซ่อนไว้ข้างในครับผมตัวเนี้ย อ่าตัวนี้จัดพิเศษนะครับซ่อนไว้ข้างใน ผมเดินท่ออัดใหม่ครับนี่ออกมาแนวนี้ครับผม ตัวนี้เป็นใน body หกล้อครับ อ่าอันนี้อินเตอร์ อินเตอร์ แล้วท่ออัด แล้วก็เทอร์โบ ครับชุดใหญ่ครับผม นะครับ เดินท่อให้สวยๆครับท่อปั้นครับผม แล้วก็มี คอท่อ คอท่อสามนิ้วครึ่งครับ เอาไปถ่ายมาทุกที นี่ครับ อ่าตัวนี้เสร็จดึกหน่อยครับผมท่ออ่อนอยู่ด้านในครับสามนิ้วครึ่งครับผมนี่ครับท่ออ่อนด้านใน เดินท่อให้สวยๆครับแต่วันนี้เสร็จมืดหน่อยนี่ครับท่อเสียอยู่ด้านใน แล้วก็ม้วนเข้าไปนี่ครับผม เดินให้สวยๆครับ สามนิ้วครึ่งครับผม ตัวนี้ท่อดำสามนิ้วครึ่งนี่ครับ ชุดใหญ่ครับผม อีซูสามร้อยอ่าอีซู สองร้อยห้าแรงครับ ครับ แล้วก็มีหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ หม้อหม้อหม้อก๋วยเตี๋ยวเมนสี่นิ้วครับผม นี่ครับหม้อก๋วยเตี๋ยว สามใบหน้าแปดครับผม สวยๆครับ แต่วันนี้มืดหน่อยครับผม พอดีมีงานต่ออยู่ที่ สตึกครับ นี่เดิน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 ท่อครับ หม้อก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวค่อยฟังเสียงครับผม วันนี้จัด จัดเมียนให้สวยๆครับ นะครับผม ยึดจับหู ให้เรียบร้อย เสียงใหญ่ เร้าใจครับผม หม้อก๋วยเตี๋ยวหนาครับตัวนี้หนาทำเองครับผม นี่ครับ จับให้ยึดให้เรียบร้อยครับผม แต่ก็ดูลำบากหน่อยครับมืดมืด ตัวนี้เลดหนาครับ เดี๋ยวค่อยฟังเสียงเสียงเร้าใจแน่นอนครับผม จัดให้สวยๆครับ นี่ครับผม นี่คือภาพโดยรวมครับ ไม่เลอะไม่เละรถดูแล้วรักษาง่ายครับผมสวยครับ เกจซ่อนไว้ข้างในครับเกจเกจแยก อ่าไปดูท่ออัดฝั่งนู้นเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวค่อยฟังเสียง ขอโชว์งานนิดนึงครับผม <laughs> เดี๋ยวค่อยฟังเสียงครับ นะครับฝั่งนี้ อินเตอร์ตัวนี้อ่าท่ออัดตัวนี้ผม ผมแปลงแล้วครับผม ผมเชื่อมแล้วครับเป็นมิเนียม นี่ครับเชื่อมแปลงงาน นี่ครับ สวยๆครับผม นี่ครับ เก็บงานเก็บอะไรให้เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวค่อยฟังเสียงเสียงเร้าใจแน่นอนครับผม อ่าอ่าอ่าทางเงา จับโทรศัพท์บัดนี้สีฟังเสียงแล้วทีนี้ไปร้องรถ เดี๋ยวล่ะไปทางไหนล่ะคนนะ อ่าอ่าสายเงา จับโทรศัพท์ เอาทางไปเป็นคนแย่งไป เอาเช็คหัวซึมทางไว้เดี๋ยวเราไปลอง เป็นยังไงสั่งเอา ผ่านมา ผ่านมาผ่านมา โอเคครับผม ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมขอขอบคุณเพื่อนพ้องพี่ขอขอบคุณลูกค้าใจดีทุกท่านครับผมเดี๋ยวขอไปลองรถกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม